เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมยบสู่ people playground ด้วยผมโอ้โหเดี๋ยวสิ่งประดิษฐ์ของพวกเราที่โอเคมันพังแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมครับสู่ people playground กันอีกครั้งผมวันนี้เรามากันใน mod flying truck อันนี้เลยนะผมนี่ก็เป็นไกด์ผมจริงๆอันนี้เป็น mod ของ people playground นะผมเป็น flying truck mark 2 ด้วยผมนึกว่า oppressor mark 2ก็อันนี้ก็คือ mod truck มันแปลว่าอะไร truck ก็คือรถบรรทุกนะผม รถบรรทุกเนี่ยเราต้องเอามาบรรทุกของผมแต่เนื่องจากในอนาคตเนี่ยถ้าเราคิดค้นรถบรรทุกแบบเก่าแก่เหมือนเดิมเช่นในคันนี้ผมซึ่งต้องการถังน้ำมันนะผมแล้วก็หนักประมาณ 2,000 กิโลนะผมแล้วก็ มีล้อแบบนี้ ซึ่งน่าเกลียดมากนะผม ซึ่งถ้าเราคิดค้นแบบนี้ซึ่งสามารถลอยได้แบบนี้ผมมันจะไม่ดีกว่างั้นหรอท่านผู้ชมเอาว่า mod นี้มันก็คือรถขนส่งสินค้าหรือว่ารถบรรทุกที่สามารถลอยได้นะผมคือเป็นระบบโลจิสติกแบบใหม่นะผมและใช่ครับวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะมาทดสอบว่าไอรถบรรทุกคันนี้เนี่ยมันแรงประสิทธิภาพมันดีแค่ไหนผมเราก็จะมาทดสอบกันเลย และรถยนต์คันนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้มันบินเนี่ยเราต้องกดปุ่ม T บนคีย์บอร์ดด้วยผม การกดปุ่ม L เนี่ยเป็นการกดปุ่มไฟข้างหน้ารถนะผมมันก็คือไฟฉายผมกด I เนี่ย ก็จะเป็นการไปด้านซ้ายก็ด้านขวาผมถ้าเรากด O เนี่ยมันก็จะไปด้านหน้าผมด้วยความเร็วที่เขากำหนดมาว่าประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมถ้ากด I มันก็จะไปด้านหลังด้วยช้าๆนะผม ถ้าเรากด K เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมกด K เนี่ยเป็นการเปิดไฟในรถนะผม ถ้าเรากด R ในรถเนี่ยมันก็คือการเปิดเสียงเพลงหรือว่าวิทยุในรถยนต์คันนี้นั่นเองถ้าเรากดปิดเนี่ยเพลงก็จะไม่มีอีกต่อไปผมจากที่เห็นได้ว่าไอ้เครื่องเล่นเพลงนี้มันหยุดทำงานไปแล้วนะผมถ้าท่านผู้ชมอยากขนส่งสินค้าท่านผู้ชมก็สามารถกด 1 ไม่ก็เลข 2 ใน numpad ของคุณได้เลยนะผมเรากด 2 มันก็จะเป็นการเปิดช่องให้เอาของโลจิสติกเข้ามาผมสมมุติผมเอา ส่งขอทดสอบเป็นน้ำหนักแบบนี้ละกันนะผมสมมุติเอาเทีย 1,000 กิโลหรือว่า 1 ตันโอ้ it's very heavy มันหนักมาก ถ้าเกิดเราทำให้มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าผมกด มันต้องกดปุ่มอะไรนะกด I งั้นเหรออ๋อกด O ไปได้อ๋อ มันเร็วจนไอ้น้ำหนักอันนี้ออกมาเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยดูซิผมมันจะรอดโอ้โหไม่รอดนะผม It's not very good แต่เอาเป็นว่าเขาเสียเวลาทำมันก็ดีนะผม ดังนั้นเป็น it's very nice แทนดีกว่านะผม เราลองดีกว่านะผมว่าระบบการป้องกันรถยนต์คันนี้มันจะสุดยอดหรือเปล่าจากผมดูแล้วไม่น่าจะสุดยอดนะผมเพราะว่ามันไม่มีเกาะอะไรเลยนะผม โอ้โหเห็นไหมท่านผู้ชมทะลุไปเลยนะผมโอ้โห เอามาลองแบบนี้กันดีกว่าตรงนี้มันมีเกาะมีโอกาสเด้งได้ผมมันวางเอียงผม โอ้แต่ก็ไม่เชิงผมเห็นไหมท่านผู้ชม มันก็มีโอกาสเอียงครับผมเห็นไหม มีโอกาสแบบทำให้กระสุนแบบเด้งอ่ะ มันก็มีโอกาสกระสุนเด้งเหมือนกันเนี่ยถ้ายิงจากนี้เด้งแน่ๆโอ้โห เรายิงตรงนั้นพังพี่ thruster หนึ่งอันพอไหม อ๋อดูเหมือนจะไม่พอผมโอ้โหน่าเสียดายมากเลยผมไอ้รถขนโลจิสติกตรงนี้ผมแต่ผมว่ามันเป็นไอเดียที่น่าจะดีนะ เฮ้ยดูเหมือนว่า มันลอยแล้วนะอ๋อไม่ได้ลอยมันมีอันนี้ต้านไว้อยู่ผมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ่ะผม รู้วิธีการทำให้มันลอยแรงขึ้นผมเอา generator พ่วงไปเลยเพิ่มกระแสผมไปแล้ว <laughs> เพิ่มกระแสได้สำเร็จนะผมอยากให้มันเร็วกว่านี้ใช่ไหมอยากให้มันทำลายกฎของ gravity ใช่ไหมเพิ่มอันนี้เข้าไปอีกเลยเพิ่มเข้าไปอีกเลยถึงแม้ว่ามันจะต้านสักพักนึงแต่ว่าแรงมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโอเคไปท่านผู้ชมมันจะเริ่มโอ้โหเกิดอะไรขึ้นโอ้โหดูเหมือนมันจะช็อตกันเองผมไปแต่โอ้โหมันช็อตจนเครื่องมันพังเลย no no มันร่วงแล้วร่วงแล้ว ในที่สุดไอ้สิ่งของพวกนี้มันก็โอ้โหโอ้ my โอ้โอ้ โอ้โห เอาซะระเบิดพังจนได้เลยโอ้โหอะไรกันเนี่ย Flying Truck โอเคเปิดให้มันใช้งานหน่อยดีกว่าครับผมโอ้โหท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ด้วยผมแล้วก็เราเนี่ยจะมาเจอกันใหม่ ในคลิปโอ้โห ก็เราเนี่ยก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับไอ้ mod นี้เป็น mod อะไรที่ตลกเหมือนกันเนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบจะพูดซ้ำทำไมอ่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับผม ก็ขอพื้นที่ด้วยจุดนี้นะครับผมคงไม่ระเบิดแล้วนะ